โอเคครับ สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมชาว Minecraft ทุกคนเมื่อกี้ผมจะบอกเราบอก อยู่กับเกม Minecraft กันนะครับ วันนี้ผมจะมาเออทำเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับ Breeze กันนะครับ เป็นม็อบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด กันนะครับ นะด้านหลังก็คือเออพิพิธภัณฑ์จัดการจัดสถานที่ของผมนะ มัวผมไม่ได้จัดโอ้โหปวดหัว ผมก็เลยรีบจัดให้มาจัดให้คุณผู้ชมดูนะครับ โอเค เออเราไปเริ่มกันเลยครับ ไป โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ขอบคุณหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมเอา barrier มาก่อน ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมถามว่าเราทำไมผมลอยได้ ผมเออเป็นบล็อก barrier นะ ถ้าใครไม่รู้จัก เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกไว้อีกทีแล้วกันไอ้พวกบล็อกลับอะมีบล็อกลับอีกเยอะแยะเลยนะครับ ทั้งพวก command block ผมรู้จักแค่ไม่กี่อันเองนะ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อ่านะครับ อันแรกก็คือ Breeze คืออะไร Breeze คือ Minecraft เอ้ยไม่ใช่ดิ คือม็อบใน Minecraft ที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน เออ Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ผมตั้งชื่อ Breeze ว่าขี้ไม่ล้างตูด <laughs> ชื่อมันจะดูโรคจิตนะครับ แต่เพื่อความเป็นชายชาตรีของผมนะ เพื่อความเป็นชายชาตรีของผม ผมก็ต้องตั้งชื่อแบบนี้แหละ ก็คือ Breeze คืออะไรนะ Breeze ที่ผมบอกไปเมื่อกี้คือม็อบที่ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด ผลตรวจอีกละ มา ขอเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมตรวจบล็อก barrier แป๊บ โอเคนะครับ ไม่มีบล็อกไหนแตกขาดไปนะ เดี๋ยว Breeze มันออกไป โอเค Breeze นี่ เป็นม็อบที่มันเหมือนตะเกียบมากๆเลยนะครับ ดูดิ ตามันนะครับดู คล้ายๆ Blaze นะ เดี๋ยวผมเสก Blaze ให้ดู Blaze กับ Blitz Blaze มันเพิ่งเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ Blitz นี่แหละเพิ่งเพิ่งเข้ามาใน เออที่ เออ Minecraft เวอร์ชันนี้ เพิ่งมาแล้วนะครับ เนี่ย เพิ่งมาเลยครับ Blaze Blaze นะครับแป๊บนึง Blaze นี่ Blaze นะครับ Blaze จะมีแท่ง ประมาณ สี่ ห้า หก แปด เจ็ด แปด อันนะส่วนนี้มีแค่สามแท่งเองนะครับ นะ Blaze มาคนอยู่ใน Nether เพราะฉะนั้นเกมแกไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว ไปไกลๆ โอเคนะครับ ไปดูหัวข้อต่อไปกันเลย ไป เย่ ครับสมัยอะไรคือ Breeze จะเรียกเป็น Blaze แล้วเนี่ย Breeze dot อะไรนะครับ Breeze dot อินนี่นะครับ Blaze rod ส่วนของ Blaze ก็เป็น Blaze rod นะครับ ผมพูดทั้ง Blaze ทั้ง Breeze เลยอะวันนี้น่าจะเหนื่อยน่าดู Breeze Blaze rod นะเป็นแท่งอย่างนี้สีฟ้าๆนะแต่ของ Blaze มันจะเป็นสีเหลืองๆ Blaze กับของ Breeze มีอันที่แตกต่างกันนะซึ่งมันก็เอามาแตกอะตอมได้ด้วยนะ เดี๋ยวเอาดูเอา crafting table มานะครับ crafting table มาตรงนี้ ฮะมันเริ่มออกตีได้แล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะแตกอะตอมให้ดูนะเป็นไงครับ เราจะได้สิ่งนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะทดลองสิ่งนี้ให้ดู มา เอออาจอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับว่าบ้านผมเลี้ยงไก่ มาเวลาเราจะตกจากที่สูงเราจะไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมดูนะ เห็นไหมมันจะ ระเบิดเลย เห็นไหมเป็นวัตถุโจมตีระยะไกลโอ้โหไปตรงคฤหาสน์ผมเลย เออได้ครับทำ damage ได้ทำ damage ได้นะครับ ถ้าใครปาถ้าใครไม่ใช่สาย sniper นี่คือปาไม่โดนเลยนะนู่นไปโดนคฤหาสน์ผมนู่นโอ้โหถือว่าปาได้โคตรไกลนะนะครับ หรือว่าจะทำให้เรารอดจากการตกจากที่สูงเลยก็ได้นะ เห็นไหมแต่ว่าไม่ต้องปรับโหมด survival นะครับ ผมก็ยังไม่อยากปรับนะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากไปลองก็ไปลองได้เลยนะครับปรับเป็นโหมด survival แล้วเอาไอ้นี่มาชื่ออะไรแหละ วาเชวาชานชานนะครับวาชานนี่เป็นหน่วยตัวทำ damage ได้นะ มันปาได้ไกลเท่าไหร่เนาะมันปาแบบ โอ้ปาได้โคตรไกลเลยนะครับดูดิจะไปตรงต้นไม้สายก้าวผมไหม อ้าวมองไม่เห็น ปาไม่โดนเลยนั่นไงโดนแล้วนะครับโดนแล้ว โอ้ ผมปาใส่ลุง เอ้าผมปือปาใส่แกะโอ้โห เออจ้างเหอะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ ใช่ไหมก็คือไอ้ Blaze เนี่ยมัน craft ยังไงมัน craft เป็นอะไรได้นะไอ้ Blaze เนี่ยไอ้ Blaze rod เนี่ย มัน craft เป็นสิ่งนี้ได้นะครับ มันชื่ออุปกรณ์ว่า mace นะครับ mace นะครับ บอกเลยว่าทุบดอกเดียวตาย คือถ้าคุณอยากเออเอาไปทุบ Warden ก็ทุบได้นะครับที่ผมสอนไปอะคือ Warden มันไม่ชอบเสียงดังนะ นี่แค่ผมยังลองทุบ sniffer อย่างเงี้ย แป๊บนึงนะลูก มันจะถ้าเรากระโดดคือมันจะแรงมากๆเลยนะครับทุกคนผมจะลองขึ้นที่สูงดู เป็นไง เป็นไง มีเอฟเฟกต์แตกด้วยเห็นไหม คนไม่เชื่อทุกคนไม่เชื่อผมว่ามันแรงขนาดไหน วิธี craft ก็คือครับ เออผมลืมบอกไปไอ้ Blaze rod เนี่ย Blaze rod เนี่ยมันหาด้วยกันกันค่า Blaze นะครับ ผมขอบอกอีกหน่อยว่า คุณต้องใช้ Enchant Looting นะ มันจะ drop ถึงแปดอันเลยทีเดียว เห็นไหม นั่นเลยนะครับ ครับละ ก็คือคุณต้องวาง Blaze Rod ไว้ตรงนี้ แล้วก็ โอเคนะครับ อันนี้แหละ Heavy Claw นะครับ มันเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ คุณต้องวางไว้ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ได้ อ่ะช่างเถอะ วางอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็ได้ Blaze แล้วคุณจะได้ Mace มานะครับ Mace เนี่ย ไอเรื่อง Mace เดี๋ยวผมจะมาบอกทีหลังนะ ว่า Mace มันทำงานยังไง อ่ะผมจะลองตี creeper ดู เป็นไง เก่งไหม ถ้าใครไม่เชื่อไปลองดูกันนะครับ ตบดอกเดียวตายอ่ะ นี่ยังไม่ enchant นะเนี่ย ไม่รู้ว่า enchant จะโหดขนาดไหนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูสูตรกันครับก็ ถ่ายแคปหน้าจอได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าไอ้ Heavy Claw เนี่ยมันหาจากไหนนะ โอเค Heavy Claw เนี่ย Heavy Claw นี่คือ จะหาได้จากไหน น่าจะหาได้จากที่อยู่ของมันนะ อ๋อพวก Blaze เนี่ย โอเคครับ ทุกคนผมขอนอกเรื่องกันสักนึง เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะ เอิมยาเออ นั่นแหละ ผมดูคุณลุงผมเอาออกไป ลุง ผมขอโทษ ผมตีผิด ลุง เอาออกไป ออกไปได้แล้วลุง นี่ละเทสวิเดเจอร์นะครับ อ่ะออกไปให้หมดนะ ไปสู่อิสรภาพซะ จะไม่ต้องมาตกหลุมพรางแบบนี้อีกนะอุดตรงนี้เลย คือวิลเลจเจอร์มันชอบตกนะ ตกมาตรงนี้ประจำเลยเนี่ย อาจจะตกอีกละ ตกอีกละ อ้าว ตกก็ออกไม่ได้อีกแล้ว เนี่ย มันชอบตกประจำเลยนะ ผมเนี่ยเซ็งเซ็งวิลเลจเจอร์ผม เออ ออกไป ลุงออกไป ออกไปลุง เออ เอาไป ผมว่าพี่ลิมคนเนี้ย ผมจะตายแล้วล่ะ เอาตายแล้วล่ะเพราะว่า ดูดิ skeleton ก็ยิงไปโดนแกะด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้คือตั้งแต่คลิป การเลี้ยงสัตว์ของผมแล้วนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ คุณลุงคนที่เป็นบรรณารักษ์อะอยู่ไหน นี่ไง โอเคครับ นอกเรื่องกันดีกว่า นอกเรื่องกันได้สักที เกือบตาย สำหรับคลิป เอ่อ การสร้างคฤหาสน์ของผมนะ มันไม่มี มันยังไม่มีคนตอบคำถามเลยนะครับ ยังมีแค่คุณ เจ เจ จี เจ ไอ คิว ที่ตอบเท่านั้นนะ ที่เขาตอบผมมา ยังไม่มีคนตอบเลยนะครับ ถ้ามีคนตอบก็ ผมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ต้องสองคนสิ คือมันยังไม่มีนะครับ ผมก็เลยต้องมาทำอย่างอื่นต่อ เออลงไปอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง นี่นะครับ บ้านของคุณลุงคนนี้ แล้วก็บ้านคนจนนะครับ มีน้องแมวด้วยนะครับ น้องแมว บ้านนี้เป็นบ้านที่ผมออกแบบอีกนะ เพราะผมจะทำคลิป Minecraft จนทูด้วยนะ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์ได้เลยนะ ว่าอยากดู พี่อยากดูหรือไม่อยากดูก็ไม่ต้อง ผมก็จะไปทำให้นะ มีเสียงมันนะครับ เสียงมันฟังนะ ฟังนะ ฟังใหม่นะ ลองเสียง หืม ถ้าใครเป็นสายที่รำคาญหูนะ อย่าไปฟังมันเด็ดขาด อย่าไปฟังมันเด็ดขาดเลยนะครับ ไป นอกเรื่องเยอะละ ไปดูคลิปต่อ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไปดูคลิปต่อไปครับ ไปอยู่เออหัวข้อต่อไปก็เลย ไป ครับผมเจอละ Trial Chamber โอ้ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย หืม อยู่ใกล้ๆเมืองด้วย เหมาะเดี๋ยวบอกว่าตรงนี้เป็น Ancient City อ่ะ ไม่เอาหน้า เนี่ยครับ Trial Chamber Blaze อยู่แถวนี้นะ แต่ผมหาแล้วไม่มีวางของ Blaze เลย Blaze น่าจะยังไม่เกิดนะครับ อืม ถือว่าสวย นี่ขุด ขุด บึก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 อ้าวเจอ Trial Chamber นะครับ แถมอยู่ใกล้ๆบ้านผมด้วย เราเข้าไปนะครับก็คือ Blaze อันตรายแค่ไหน อันตรายจริงๆนะครับ ถ้าใครว่าบอกว่ามีอันตรายที่ คุณก็ลองไปท้าดวลกับมันดู มาผมลองท้าดวลกับมันดูนะ อืม ได้เวลาท้าดวลกับพวก Blaze บากันแล้วนะครับทุกคน ลุยกันเลย มา คือมันจะมองเห็นผู้เล่นในระยะ สิบหก บล็อกนะ อู้ ไอ้มันโจมตีแล้วนะครับ หมดง่ายทำไมโจมตีน้อยจัง นี่หมด นี่หมดง่ายนะเนี่ย คือหมดง่ายโจมตีค่อนข้างน้อยนะครับ โจมตีอยู่ที่หนึ่งหัวใจนะครับ ไม่รู้หมดยากจะโจมตีอยู่ที่กี่อยู่ที่กี่หัวใจ normal นะ วู้หมูวู้หมู normal เยอะนะครับ หมู normal เยอะ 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 ว่าไงอุ้ย โอเคเรียบร้อยผมตาย มาแล้วนะครับทุกคน อุ้ย มา แทบตาย บางจุดนี้ออกซิไดซ์ไปแล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ อ๋อ นึกว่ามันใส่เต็มยศ โหคือถ้าใส่เต็มยศมันโคตรเท่เลยนะครับ ไอ skeleton ใส่ชุดเกราะเต็มยศเนี่ย มาต่อนะครับ ไม่รู้ เออ แรงระเบิดของมันมันจะสร้างความเสียหายได้ไหมนะ นะ โอเค เดี๋ยวเราปิดคลิปต่อหน้าพรุ่งนี้กัน มา เริ่มเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกมด้วยกันนะครับ ถ้าใครอยากลืมกดไลค์ กดแชร์ กด sub โอ้ย ไม่อัพ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่วันนี้ก็ ก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ หวังว่าคนจะชอบกันซอมบี้ร้อยด้านนะครับ อันนั้นมัน เอ่อบาบาเรียนะครับ แล้วก็ไปเจอกันครับ ถ้าใครอยากทำให้ผม เออคอนเทนต์อย่างอื่นก็ คอมเมนต์ไม่ได้นะครับ โอ้ มีเกาะสู้ด้วยนะครับ โอเค ไปเจอกัน